คนเรา ตายแล้วไปไหน อันนี้เป็นคำถามที่ หลายคนสงสัย ก็อยากหาคำตอบ แต่ก็มีหลายคนนะ มีคำถามว่า ตายแล้วเนี่ย ร่างกายของเรา มันจะส่งผลยังไงต่อโลกหรือต่อสิ่งแวดล้อม มีหลายคน ถามคำถามนี้นะ เพราะเขาพบว่าหรือเขามองว่าเนี่ย คนเราพอตายแล้วเนี่ย ไอ้ร่าง ที่ถูกทิ้งเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้เป็นประโยชน์ ต่อโลกหรือต่อธรรมชาติเหมือนกับ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆเลย แถม มักจะเกิดภาระหรือก่อปัญหา ให้กับสิ่งแวดล้อมและกับผู้คนด้วย อย่างเช่นวิธีการจัดการกับร่างกาย ของ คนที่ตายแล้วเนี่ย ที่เราเรียกว่าปลงศพเนี่ย ที่นิยมทำกันอย่างนี้คือฝังนะ แต่การฝังนี่มันก็ ใช้เนื้อที่พอสมควรทีเดียว แล้วเดี๋ยวนี้นะ ที่ดินมันก็ราคาแพง นะพื้นที่ที่จะใช้ ฝังร่างผู้ที่ตายไปแล้วนี่มันก็หายากเรื่อยๆ นี่เป็นปัญหานะ ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ ตอนหลังก็หันมาใช้วิธีเผานะ อย่างตอนนี้ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเคย มีธรรมเนียมฝังศพนี่ก็ หันมานิยมการเผา อันนี้การเผานี่มันก็ เกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อม นะ เพราะว่ามันทำให้เกิด ควันทำให้เกิดก๊าซพิษ ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์นะซึ่งตอนนี้มันเป็นตัวการทำให้เกิดโลกร้อน อีกทั้ง โลงที่ใช้เนี่ยนะ มันก็ หมายถึงการตัดไม้ ซึ่งก็ นำไปสู่การ ทำลายพื้นที่สีเขียว อันนี้ไม่ว่าฝังหรือเผาเนี่ย มันก็ส่งผลนะต่อ ต้นไม้นะ ต่อธรรมชาติ ก็มีหลายคนคิดว่าคนเรานี่ นะ ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ควรทำประโยชน์ให้กับโลกและทำไมเวลาตายเนี่ย จึงจะเป็นภาระหรือสร้างปัญหาให้กับโลก นะ ร่างกายเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ ต่อโลกบ้าง เหมือนกับชีวิตอื่นๆนะ เดี๋ยวนี้ก็เลยมีคนคิดถึงเรื่องการจัดการศพแบบใหม่นะ ก็คือย่อยสลายเลย ย่อยสลาย ให้กลายเป็นดิน แล้วก็เอาดินเนี่ย นะกลับคืนสู่ธรรมชาติ กลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ นะ ไม่ต้องเผานะให้เกิด ก๊าซพิษ แล้วก็ไม่ต้องใช้โลง ที่ทำด้วยไม้นะ ซึ่งต้องอาศัยการตัดไม้ อันนี้ก็มีคน นิยมวิธีการแบบนี้มากขึ้นนะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่ช่วยได้ อย่างเช่นตอนนี้ก็มีการ หลายคนก็ พอตายแล้วนี่ก็ ทำพินัยกรรมว่าเนี่ยเอาร่างเนี่ย ใส่ไว้ในโลงที่ย่อยสลายได้ แล้วก็ในโลงนี่ก็มี วัสดุ ที่ช่วย เร่งการย่อยสลาย นะ มีทั้งฟางมีทั้งเศษไม้แล้วก็มี ใส่ จุลินทรีย์เข้าไปนะเติมให้เข้าไป แล้วก็ช่วยให้มันเนี่ย ย่อยสลาย วิธีนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ ทำกันในหลายประเทศแล้ว แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าการจัดการกับศพแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายรับรองนะ ตอนนี้ก็มีหลายประเทศหลาย แห่งเนี่ยเขาก็มีกฎหมายรับรองแล้วอย่างเช่นในอเมริกามันมีรัฐหนึ่งนะรัฐโคโลราโด เขามีกฎหมายเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้ว นะ รับรองหรือยอมรับการปลงศพ ด้วยวิธีย่อยสลายนะ มันไม่ใช่ว่าใครจะทำได้เลยนะมันมีระเบียบ นะ มากมายนะในประเทศเหล่านี้ รวมทั้งรัฐเหล่านี้ เพื่อเหตุผลด้านสุขภาพพลานามัยสุขภาพอนามัย นะ แล้วก็พบว่าเนี่ยวิธีการย่อยสลาย แบบนี้เนี่ยมันมี เทคโนโลยีที่ทำให้ถูกสุขลักษณะได้ กฎหมายออกมานะที่รัฐโคโลราโดมาปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็มีคนแรกนะที่เขา ย่อยสลายนะร่างกายด้วยวิธีนี้ ก็ ย่อยสลายนี่เพิ่งเสร็จนะ6 เดือน นะเป็นรายแรกเลยนะ ที่ขอ ปลงศพด้วยวิธีนี้ ร่างกายเขานี่6 เดือนผ่านไปนี่กลายเป็นดินมาเลยนะดินร่วนเลย แล้วก็เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วมั้งก็มีการทำพิธีนะ นำดินจากร่างที่ย่อยสลายนี้ คืนสู่ธรรมชาติ นะ เป็นการทำพิธีง่ายๆนะแต่มีความหมาย เอาดินจากร่างของผู้ตายนี่มา ผสมนะ กลับคืนสู่ธรรมชาติในสุสาน ซึ่งมีความร่มรื่นนะมีต้นไม้ ดินเหล่านี้มันก็กลายเป็น ปุ๋ยไปให้กับต้นไม้ วิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ดีนะแล้วก็เริ่มมีคนนิยมมากขึ้น บ้านเราอาจจะยังทำไม่ได้แบบนี้นะเพราะมันต้องมีเทคโนโลยี ที่ช่วยจัดการให้การปลงศพนี่มัน ถูกสุขลักษณะ แต่สิ่งที่จำได้นะคือว่าพอเผา แล้วมีอังคารหรือเถ้าเนี่ย แทนที่ไปโปรย กับแม่น้ำนะ หรือใส่ ธาตุเอาไว้ ซึ่งก็ใส่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกหลานจะดูแลในภายภาคหน้าหรือเปล่า ก็เอามา ฝังไว้ในดิน คืนสู่ธรรมชาติ นะให้เถ้าและอังคารนี่มันคืนสู่ธรรมชาติกลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ ถ้าจะให้ดีก็ปลูกต้นไม้ นะบนหลุมนั้นด้วย นะเป็นอนุสรณ์ แล้วก็เป็น เครื่องกำหนดหมายว่าเนี่ยอ๋อนี่ พ่อของเราแม่ของเรานะปู่ย่าตายายของเรานี่ได้ ฝังเถ้าอังคารไว้ตรงนี้ ต้นไม้ปลูกแล้วก็ดูแลให้งอกงาม โอ้มันได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะ ก็คือว่า เถ้าและอังคารก็คืนสู่ธรรมชาติ แล้วก็ กลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งเสริมการปลูกต้นไม้ นะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เกิดความร่มรื่นนะ แล้วก็ประหยัดด้วย รวมทั้งไม่ก่อ ภาระแก่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนทำแบบนี้เยอะแล้วนะ เอาเถ้าและอังคารของ ญาติผู้ใหญ่ของพ่อแม่บุพการีหรือแม้กระทั่งลูกเนี่ยเอาไป ฝังไว้ในดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ บำรุงต้นไม้ให้ดีให้เจริญงอกงาม ก็กลายเป็นว่า นอกจากคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะ ร่างของผู้ตายก็ กลับกลายมาเป็นชีวิตใหม่นะ กลายมาเป็นต้นไม้ที่เขียวร่มรื่น นะ เป็นประโยชน์กับโลกได้ด้วยนะ นี่ก็เป็นธรรมเนียมที่ ควรจะ นิยมทำกันให้มากๆนะเพราะว่า ในการเผานี่ ก็เป็นภาระมากมายหลายอย่างนะแม้มันจะเดียวกันฝัง แต่มันก็ สร้างภาระ หรือปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ โลกของเรา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะย่ำแย่เต็มทีนะ แล้วคนก็นับวันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ จะ 8,000 ล้านคนอยู่แล้ว นั้นถ้าเรามีวิธีการปลงศพจัดการกับร่างกาย ที่มันกลมกลืนกับธรรมชาติ เกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อมนี่มันก็เป็นยิ่งเป็นสิ่งที่ น่าอนุโมทนามาก เอาละเตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปัมเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปัณณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ วาวาตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ